สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DriveLab Powered by DriveWorks ครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูวิธีการติดตั้ง DriveWorks Solo กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้งนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ของ driveworks.co.uk เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่เว็บไซต์ driveworks.co.uk แล้วนะครับ ให้เราคลิก Login พอเราคลิก Login นะครับ มันก็จะเด้งไปที่หน้าของ My DriveWorks ของเรานะครับ ให้เราเลือก Login หรือถ้าท่านไหนนะครับยังไม่เคยมี Account มาก่อนนะครับ ก็สามารถเลือก Create Account นะครับ สามารถที่จะกรอกชื่อนามสกุลอีเมล แล้วก็ Password นะครับ เพื่อ Create Account ได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านไหนมี Account อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถคลิกเลือก Login ตามผมได้เลยนะครับ พอคลิก Login แล้ว จากนั้นให้เรากรอกอีเมลแล้วก็ Password นะครับ แล้วก็เลือก Login พอเราเข้ามาในเว็บไซต์ My DriveWorks ของเราแล้วนะครับ เราสามารถที่จะกดดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับ หรือมาที่แท็บของซอฟต์แวร์นะครับทางด้านบน แล้วก็เลือกดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่เราต้องการเลยนะครับ ในที่นี้เราก็จะดาวน์โหลดเป็น DriveWorks Solo นะครับ พอเราคลิกเลือก DriveWorks Solo นะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้าที่เราสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้งของ DriveWorks ได้นะครับ ซึ่งก็จะมี DriveWorks Solo นะครับ หลากหลาย Service Pack หลากหลายเวอร์ชันเลยนะครับ ให้เราได้เลือกติดตั้งนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะดูได้นะครับว่าเวอร์ชันไหน Service Pack ไหนนะครับ เหมาะกับเวอร์ชันของ SolidWorks ของเรานะครับ ในที่นี้ผมจะติดตั้งเป็นตัวล่าสุดเลยนะครับ ก็จะเป็น DriveWorks Solo 22 Service Pack 2.1 นะครับ ให้เราคลิกดาวน์โหลดเพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้งนะครับ จากนั้นก็รอจนกว่าไฟล์ติดตั้งจะดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์นะครับ พอไฟล์ติดตั้งดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ เราก็คลิกเปิดไฟล์ที่ดาวน์โหลดขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้เราจะคลิกเปิดผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกด Run นะครับที่ตัวไฟล์ที่ดาวน์โหลด หรือคลิกขวา Run as Administrator ก็ได้นะครับ หลังจากเราเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้มันก็จะขึ้นหน้าต่างที่เราจะใช้ในการติดตั้งนะครับ ที่หน้า Welcome นะครับ ตัวนี้ให้เรากด Next ไปได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็น License Agreement นะครับ อันนี้เราก็อาจจะอ่านสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ติ๊กเลือก Accept ไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ตัวนี้เราก็เช็ค Installation Location นะครับ แล้วก็กด Install ได้เลย จากนั้นก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะใช้เวลาไม่นานนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด Finish ได้เลย ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ วิธีการติดตั้ง DriveWorks Solo ครับผม